สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตบี้ สุกฤษฎิ์ สมถะอยู่วัดและบ้านพักคนชรา รวยไม่คิดอวดขออยู่อย่างสงบ เรียกว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับนักร้องเสียงดีบี้ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้ว ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดคุยกับนางเอกสาวมารีเบรินเนอร์ ในรายการมารีฝากไว้ให้คิด โดยบี้ได้เผยถึงเรื่องความรักว่าตอนนี้โสดมาน่าจะ 5 ปีได้แล้ว ทั้งนี้เมื่อมารีถามว่ามีข่าวว่าหายไปจากวงการเพราะอกหักใช่หรือไม่ เจ้าตัวก็ว่าไม่ใช่เพราะอกหัก แต่ช่วงนั้นทำงานเยอะ 7 วันต่ออาทิตย์ มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม และก็เป็นจังหวะที่เริ่มโสดพอดี ส่วนในช่วงอกหักบี้ก็บอกว่ามีการร่ำสุราอยู่บ้าง ไปปาร์ตี้ ขับรถให้ฝนตก เปิดเพลงช้าๆเศร้าๆ แล้วก็ร้องไห้ออกมา พอได้ระบายบ้างมันก็ช่วยเยียวยาได้เหมือนกัน ทั้งยังบอกด้วยว่ามีเพลงที่แต่งให้กับคนที่หักอกตัวเองไว้เหมือนกัน เพียงแค่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา แต่บางครั้งเนื้อหาที่โปรดิวเซอร์เขาเขียนออกมา มันอาจจะรุนแรงหน่อย ตอนนั้นเราแต่งด้วยอารมณ์ของเรา ถ้าปล่อยออกมามันไม่ดี ทั้งๆที่เราต่างคนต่างไม่เข้าใจกันทั้งคู่ เพลงอาจจะอยากบอกความรู้สึกมากกว่า แต่นักแต่งเพลงอาจจะไม่เข้าใจเลยเก็บไว้ก่อนดีกว่า บี้ สุกฤษฎิ์ค้นพบสัจธรรมไม่อยากมีลูกเมีย วางแผนไปอยู่บ้านพักคนชราตอนแก่ โดยช่วงหลังๆเรามักจะเห็นเจ้าตัวเข้าหาทางธรรมะซะส่วนใหญ่ ทั้งเข้าวัดทำบุญตลอด จนใครหลายคนเริ่มสงสัยว่ารวยแล้วแน่ๆ ถึงไม่กลับมารับงานในวงการบันเทิงเลย ล่าสุดบี้ สุกฤษฎิ์ได้เปิดใจผ่านทางวันบันเทิงทอล์กถึงความสุขในชีวิตตอนนี้ของตัวเอง ที่สามารถหาความสุขจากสิ่งรอบข้างได้ด้วยตัวคนเดียว อีกทั้งยังบอกชัดเจนว่าไม่อยากมีครอบครัว เพราะชอบความเป็นอิสระของชีวิต ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณครับ